สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะมารับประทานอาหารร่วมกันนะคะ
กดใครเหรอ อ๋อนี่เหรอ คนเจ้าอาบูดเหรอเด้อออดเลยจิ้มละ
บูดเลยบ่
เดี๋ยวบอกกำลังยุ่งเลยอ่ะ
น้องไม่ไรเด้อมีคนนี่เออน้องไม่ไร
เออไอ้มา
รถใครมา
รถใครมา
รถไฟฟ้า
เอาบุคคลภายนอก
แล้วคะ
ไฟฟ้าใช่ไหม
โดยสาร
รถใครมาเนาะ
การไฟฟ้า
มาติดตั้งมา
ปิดเสียงค่ะนิกกี้มันเห่าค่ะ สวัสดีนะคะทั้ง14ท่านโอ้โห มี FC มาร่วมรับประทานกับเราตั้ง13 14คนนะคะมาค่ะ
อืม
กับข้าวเรามีเยอะนะคะกับข้าวมีเยอะค่ะซุปหน่อไม้ก็มีนะคะ
อร่อยครับ
อืม
โอ้ขออนุญาตครับกินข้าวก่อน
ทีมงานอะไรน้อง
ผมไม่อิ่มนะฮะ
ทีมงานอะไรมาเนาะนี่เนาะ
งานไฟฟ้า PEA ไฟฟ้า
พออร่อยก็กินไม่หยุดเลยทีนี้
อืม
กินเลยหมอหนุ่มจะได้มีแรงเดินตามหาความรวยไง มืดจังเลยเนาะ เสียงมันดังค่อยปิดเสียง นี่นะคะกับข้าวของเราก็มีเยอะนะคะ กับข้าวมื้อนี้นะคะฝีมือของหนูนาค่ะ ส่วนแม่ดานั้นเก่งแต่ขึ้นเขานะคะกับข้าวไม่เก่งนะคะงานบ้านงานเรือนไม่ค่อยเก่งค่ะ อ้าวแม่ผู้ใหญ่บอกเรียกเอาผลไม้ไปกินนะคะ คือไหว้เสร็จแล้วเนาะปู่รับประทานเสร็จแล้วก็เราก็เอามารับประทานได้
แซ่บอยู่ ดูทำไม
แซ่บอยู่บ่ลุงมานา
แซ่บอยู่ค่ะ
แซ่บอยู่
เรียกพี่สิเนาะ
แซ่บอยู่แห่งเพชร
ค่ะ
มันเผ็ดบ่พอละวานบ่เผ็ด
นี่ค่ะซุปหน่อไม้นี่แหละค่ะมีซุปหน่อไม้มีต้มหน่อไม้นะคะนี่อร่อยมากนะคะกินกับป่นเนาะแจ่วบ้องนี่
กินบักแตงใส่ กินบักแตงใส่กับ
แซ่บอยู่ครับมากินข้าว
ไงคะ
มาได้แม่มา
กันครับ
มาค่ะมากินข้าวแม่ผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่มากินข้าวจ้า
ขึ้นไปแล้ว
จะล่ำอีกบอกคะ
แวะซื้อๆมันไปแล้ว
บ่ได้ล่ำได้ค่ะ
บอก
ฮะ
โอ้คือเป็นตาแซ่บแท้
ล่ำ เอากินกันกินกินล่ำแต่เช้าคุณบอก
เนี่ย
จ้า
อ๋อล่ำแล้วแต่เช้าแล้วนะคะ
นี่ยังไข่วะนั่นน่ะ
ตอนนี้มันก็สาย
โอ้ไข่คั่วเนาะ
อ่ะกลัวซื้อๆ
แบบนี้แหละค่ะ
ไม่ได้ตัดไฟ
มันจะได้ไม่อ้วนไม่มีน้ำมันไม่อมน้ำมันค่ะ
มันก็ขัวเขาใส่ๆด้วยกัน
มากินข้าวมากินข้าว
แซ่บแซ่บนั่นแหล้วค่ะ
ค่ะหยิบได้เลยชมพู่หยิบได้
มาเด้อคุณรัชนี
ชมพู่ก็
เลยนะคะ
มากินข้าวค่ะ
กินได้เด้อค่ะรัด
ชมพู่ ชมพู่ก็เอามาจากบ้านค่ะ
ชมพู่ก็มากินกล้วยก็มากินค่ะ ไม่ด่าเอามาแตะบ้าน
หยิบได้เลยค่ะหยิบได้เลยนะคะชมพู่นะคะ
ไปแล้ว
แซ่บแซ่บ
เขาจะแวะเบิ่งซื้อ
ไฟสั้นเหรอ
อืม
มีผู้ใดมากินข้าวหอมเฮาบ่เนาะเนี่ยเนาะ
ว่าจะไปถ่ายไปแล้ว
ไม่ทันค่ะไม่ทันไปค่ะหยิบผลไม้นะคะคนละลูกสองลูกนะคะ
เขาไปแล้วนะครับ
FC ทุกท่านนะคะแม่ดาพามาหยิบผลไม้นะคะชอบลูกไหนก็หยิบได้นะคะแม่ผู้ใหญ่
มาเด้อมาเด้อ
ไหว้เสร็จแล้วนะคะยกมาแล้วเด้อ นี่แม่ดาชอบสับปะรดนะคะแม่ดาจะเอาสับปะรดเนาะ สับปะรดลูกหนึ่งค่ะ
แม่ดา
ปอกแล้วก็จะกินด้วยกันที่นี่แหละค่ะ
ต้นที่บ้าน มันปลูกแบบ
ดูนะคะว่ามีใครมาเนาะอ๋อนิกกี้ไล่แขกตลอดเลยนะคะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ เห็นรถมาอ๋อคอลัมน์เนาะคอลัมน์เนาะ
ห้องอาหารแล้วมีกินนะนั่งฟังเพลงดูหนังเรื่อยเปื่อย กินทั้งวัน
นี่ใหญ่ละก็อยู่นี่นะคะ
นี่ชื่อฟอรัมเหรอตัวเมื่อกี้เนี่ย
คอลัมน์ค่ะ
ฟอรัมฟอรัมดุจังฟอรัม
นี่นะคะย้อนกลับมาอีกแล้วนะคะ
มาอีกแล้วอัน นี้วนมารอบสอง กินซุปหน่อไม้ครับคุณนิสากรอร่อยมาก
ดูสิคะเขาจะจอดตรงไหนเนาะ
ซุปหน่อไม้นะครับ แล้วก็ตามด้วย ชมพู่ของแม่ดา
กล้วยก็มี
นี่ค่ะกล้วยนี้ก็รับประทานได้เด้อนี่
กล้วยใหญ่มากเลย กล้วยงามงาม
กล้วยนี่
โอ้เดี๋ยวนี้พูดพ่อเนาะรับประทาน มีอะไรรับประทานบ้างครับ
พี่อ๋อรับประทานข้าว
มีอะไรรับประทานบ้างครับนี่
พี่ออกมารับประทานข้าวค่ะมีเยอะเลยค่ะ
มีเยอะแยะเลยค่ะมีซุปหน่อไม้มีต้มหน่อไม้มีไข่คั่วมีส้มผู้
ซุปหน่อไม้
เอาครับกินมาแล้ว
นี่พี่อ๋อส้มผู้ลูกสวย
ชมพู่มาตะเฮือนไหมดา
เบอร์ชมพู่ด้วย
อันนี้ผักขม
ๆจ้า
ฮะ
ผัก
อุ้ย
ทำไมเนี่ย
ขม
ผมเว้ย
หน่อไม้ต้ม
เอาเลยครับเอาเลยตามสบาย
ผักขมหน่อไม้ต้มนะคะเรากินแบบบ้านๆอยู่ง่ายๆกินง่ายๆนะคะ หมอหนุ่มรับประทานเยอะๆนะคะเพิ่มกำลังเพราะว่าหมอหนุ่มกำลังจะเดินทางเนาะ
กำลังจะปีนเขา
ปีนเขาลูกไหนหมอหนุ่ม
เนี่ยปูหลวงครับ
อ้าว
ปูบ่าเอี้ยปูผาแอกจะปีนให้หมดเลย
คิดว่าไปตามล่าลอตเตอรี่
หมอหนุ่มจะปีนเขาแล้วงานจะเข้าอีกแล้ว
ตามหาหมอหนุ่มอีกใช่ไหม
นำหายเหรอ
เดี๋ยว จับ GPS ไว้ด้วยเด้อเดี๋ยวตามไม่ทันเด้อเดี๋ยวตามหาไม่เจอเด้อเข้าบนหลังเขานะขึ้นบนหลังเขานะ
ครับ อ่า
อิ่มแล้วค่ะกินน้ำอย่างต่อไป
อ้าวคนอิ่มอีกแล้ว
วีออสยังไม่มา
วีออส
ค่ะ
เออแม่ดาเอาหัวปีมาอยู่ไม่ได้เอามา
กำลังยุ่งงาน
กินเลยนะเนี่ยซุปหน่อไม้มีอีกอยู่นะวีออสยังไม่มา
ตำเนาะ ตำอร่อยนะหัวปีนะ นี่นะคะ คือบรรยากาศเราอบอุ่นมากๆนะคะ เราอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะม่อๆแม่ๆนะคะ เพราะว่า ในตลาดเราก็มีแค่นี้ค่ะ แต่มีย่าหนิงอยู่ทางโน้นนะคะ บ่าวต่อยเนาะเรียกไม่ถึงเลยบ่าวต่อยอยู่ไกลนะคะ ก็ร้านของเราก็จะมีอยู่ม่อๆแม่ๆแค่นี้แหละค่ะ
เอาปลาสอยคือต้องมา
มีแต่ย่าหนิงอยู่ไกลๆนะคะ
ผัดค่ะ
กับแม่บุญถิ่นนะคะ วันนี้แม่บุญถิ่นยังไม่เห็น
นี่ข้าวผัดไข่คั่ว อันนี้คั่วไข่ แจ่วบอง ซุปหน่อไม้ ผลไม้ของแม่ดาค่ะทั้งกล้วยทั้ง
นี่ค่ะ ก็อยู่อย่างนี้นะคะ
ชมพู่นะคะ เราทานกันแบบบ้านๆทำกินตอนนี้ทานตอนนี้เลย
นี่นะคะ แม่ผู้ใหญ่ คิดว่าคนสวยที่ไหนแม่ดาจนหลงเลยนะคะ แม่ผู้ใหญ่โอ้ยแต่งตัวแล้วสวย หุ่นได้เป๊ะๆเลย โอ้แม่คำใสไปดำนาค่ะ ปิดร้านแล้วเนาะ แม่คำใสปิดร้านเพราะว่าไปดำนา ส่วนลุงจิมมี่ก็ปิดประตูเงียบนะคะ เราเดินไปดูก่อนค่ะ เดินไปดูว่าแม่ผู้ใหญ่ได้อะไรเนาะ
ได้เหมือนกันหรือเปล่า
ได้เหมือนกัน
ดีเลย
ทุกวันนี้มาไม่ค่อยมีนะแบบนี้นะพี่
ไม่
หาไม่ได้แล้ว
มีอะไรก็ไปติดบ้านใหม่
ไม่ได้
นับวันยิ่งจะหายาก
ได้ค่ะ
มันสุดยอดนะรูปอันเนี้ย
เป็นรูปที่
แม่ผู้ใหญ่ก็ดีใจนะคะที่
โอ้สวย
โอ้สุดยอดสุดยอด
ลุงมอบให้
มากๆเลย
อืม
ได้กี่คนครับ
ได้ลุงจิมมี่แล้วก็จะมีรัชนี
อืม
อืม
แล้วก็แม่ผู้ใหญ่
ครับ
แล้วก็นัดจะปิด
อืม
อืมสี่คนเนาะ ที่ได้รูปมงคลนะครับ
สุดยอดสุดยอดครับ
สวยมาก
ดีใจด้วยครับ
ดีใจด้วยนะคะ
พี่สมร
นี่นะคะรัชกาลที่ 9ค่ะ
โอ้แต่งตัวไหม
สวยมากนะครับ
ไม่ผมเฮาคือว่าไปเฮ็ดคลิปโว้ย
คุณวัฒนาหอม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
ส่งไทยเนาะค่ะเนาะ
ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
โอ้โห
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ
ร่างวัน คุณกี้อีกสักก่อน